เพราะว่าเวลาที่เราดูแลอะไรของเราเองเนาะเราเห็น step ของโรคอะที่มันดำเนินไป มันจะทำให้เราค่อยๆเหมือนว่ายอมรับ ได้ว่าเขาจะต้องจากไปแน่ๆไม่ว่าจะจากอาการของโรคหรือว่าจากตัวเขาที่มันค่อยๆ drop ลงไปอะ
ต้องผ่านการวินิจฉัยว่าเป็นโรคอะไรเจ็บปวดหรือว่ามีความผิดปกติในร่างกายตรงไหนดูว่ามีหนทางรักษาไหมการรักษาหลักก็คือการรักษาที่หวังผล ให้หายขาดหรือว่าให้ตอบสนองดีขึ้นชัดเจนกับการรักษาที่อาจจะไม่ได้ทำให้หายขาดแต่ว่าช่วยให้เรื่องอื่นๆของเขาดีขึ้นช่วยให้สามารถกลับมากินอาหารได้ช่วยให้ขับถ่ายได้แต่ว่าโรคหลักๆของเขาอาจจะไม่หายอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเรียกว่าการรักษาแบบประคับประคอง ถ้ากลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มโรคที่รักษาไม่หายซึ่งพอเป็นแล้วก็มีแต่ว่าอาการอาจจะกำเริบขึ้นเรื่อยๆจนถึงสุดทางเช่นโรคมะเร็งอาจจะทำให้เกิดความเจ็บปวดนะก็จะเน้นไปที่ดูแลควบคุมความเจ็บปวดโรคระบบประสาททำให้เขาทรงตัวไม่ได้ก็จะเน้นการให้ความช่วยเหลือให้เขาใช้ชีวิตได้ปกติถ้าคอมมันเลยก็จะมีอันดับหนึ่งคือความเจ็บปวด ของร่างกายนะคะการกินน้ำกินอาหาร แล้วก็เรื่องสุขอนามัยก็คือความสะอาดความเหมาะสมของสิ่งแวดล้อมอันนี้จะเป็นพื้นฐานที่จะดูแลในทุกๆตัวที่เข้ามาดูแลแบบประคับประคอง
พี่อ่ะ เคยเต็มรูปแบบกับแมวที่ตัวเองรักแล้วก็รู้สึกว่าทำให้เขาเจ็บตัว เอาไปเจาะแล้วทรมาน2 ชั่วโมงก็ตายอยู่ดี ก็เลยรู้สึกแบบก็ไม่เห็นมีประโยชน์เลย สู้แบบอยู่ด้วยกันอยู่ในอ้อมกอดกันดีกว่า ประสบการณ์พี่ขนาดนี้พี่ palliative care แทบจะทุกตัวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตพี่เพราะพี่รู้สึกว่า เบากว่า ตัวเขาจะเบาเบาทั้งเราที่แบบ ค่าใช้จ่ายไม่สูง แล้วก็เบาที่เขาที่ ก็ไม่ต้องผ่าตัดอะไรรุนแรงรายล้อมด้วยคนที่รัก
ก็คือเขาเป็นมะเร็งเต้านม ก็พาไปหาหมอเขาก็บอกว่าเนี่ยน้องเป็นมะเร็งเต้านมนะคะเหมือนบอกข่าวร้ายเสร็จใช่ป่ะหมอก็พูดถึงแนวทางการรักษาเลย ตอนแรกรักษาแบบปกติอ่ะก็คือไปกินยาไปแบบว่า follow ทุกเดือนอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกมันเป็นช่วงเวลาที่ดูเหมือนเขาแบบ ทรมานมากๆนะครับตอนนี้ก็เลยเริ่มไปคุยกับหมอใกล้บ้านว่าถ้าเกิดระยะท้ายอ่ะเหมือนว่าเราดูแลความปวดได้เหมือนน่าจะรู้สึกสุขสบายขึ้นใช่ป่ะอย่างน้อยทำให้เขากินข้าวได้เขานอนได้ใช้ชีวิตปกติของเขาได้คือไม่ทำเคมีอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ดูแลตามอาการถ้าเขามีอาการปวดเราควรจะให้ยาอะไรบ้างระดับเท่าไหร่อย่างเงี้ย คือแบบว่าพอหมอบอกว่ามันเริ่มกระจายไปที่ปอดอะไรเงี้ยใช่ป่ะเขาอยู่ได้3 เดือนเหมือนกัน แต่ว่าเป็น3 เดือนที่คุณภาพชีวิตมันต่างกันมากเลย
พี่นัวเนียนเป็นแมวลิวคีเมียมะเร็งเม็ดเลือดขาว แล้วก็โค้งสุดท้ายเจอมะเร็งตรงก้านหัวใจ แล้วก็เป็นไตระยะสุดท้าย พอโค้งสุดท้ายก็คือเริ่มซึมก็เอาไปหาหมอ เรารู้อาการว่าเขาหายใจไม่ได้ หมอเขาก็อธิบายแล้วว่าเขาจะเหมือนภาวะคนจมน้ำตลอดเวลาน้ำท่วมปอดอะไรอย่างเงี้ยเราหมอก็แบบขอเจาะปอด ยากเหมือนกันนะคะคือถ้าเป็นคนอื่นตามที่เราแบบตั้งใจที่จะดูแลเขาแบบประคับประคองตั้งใจมาเนี่ยเราจะไม่เจาะนี่แหละค่ะคุณหมอก็บอกว่าเจาะเนี่ยไม่ได้เจาะรักษาเจาะให้เขาไปอย่างสบายตัว เราไม่รู้ว่าเขาจะไปตอนไหนแล้วเขาต้องทนเหมือนคนจมน้ำอยู่อย่างไม่รู้กี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เจาะแล้วก็รักษาอะไรอย่างเงี้ยจนเหมือน last life วันนั้นแล้วเราก็รู้ละว่ามันมีทรายอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่างั้นก็ไม่ต้องเจาะต่อปล่อยได้เลยแล้วก็เขาก็ไปแบบไม่ทรมาน
เพราะว่าเวลาที่เราดูแลอะไรของเราเองเนาะเราจะเห็น step ของโรคอะที่มันดำเนินไปมันจะทำให้เราค่อยๆเหมือนว่ายอมรับ ได้ว่าเขาจะต้องจากไปแน่ๆใช่ป่ะไม่ว่าจะจากอาการของโรคหรือว่าจากตัวเขาที่มันค่อยๆ drop ลงไปอะคือมันจะไม่ได้เหมือนแบบเสียชีวิตแบบปุบปับที่เราอาจจะรู้สึกแบบอันนั้นอาจจะยอมรับยากเนาะซึ่งที่เรารู้สึกว่าถ้ามันทรมานแบบนี้เนาะ โหป้าก็หลับไปก็ได้นะ
ถามว่าเป็นการยื้อไหม จริงๆการดูแลประคับประคอง เราปล่อยให้โรคมันดำเนินตาม process ของมันเนาะเราไม่ได้ไปห้ามโรคไม่ให้เป็นไปแบบนั้น เพียงแต่เราทำให้อื่นๆของสัตว์เกิดความสบายตัวมากขึ้น ก็ยังยืนยันว่าเราก็ไม่สามารถไปคิดแทนสัตว์ได้เนาะที่รู้อย่างหนึ่งก็คือว่าตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือเขามีความคิดแปลผลต่างๆในสมองไม่ได้เท่าคน ไม่ได้ซับซ้อนเหมือนในคน ไม่ได้มีความคิดย้อนอดีต คิดถึงล่วงหน้าถึงอนาคตอะไรเท่าคน เพราะฉะนั้นเขาจะคิดเกี่ยวกับปัจจุบันเท่านั้น อย่างวันนี้เขาปวด วันนี้เขาเจ็บเขาก็เจ็บวันนี้ พอพรุ่งนี้หายเขาก็สบายใจ เขาก็มีความสุข เขาไม่คิดถึงเมื่อวานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงวันที่เขาเสียชีวิตเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าถ้าในวันนั้นไม่ได้มีความทุกข์ทรมานเนี่ย ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าตายดีสำหรับสัตว์ได้
เขาจะไปอย่างเบาใจ เขาจะจากไปอย่างมีความสุข เขาจะ สบายตัว กว่าที่เราคิด การอยู่บ้าน การได้อยู่บ้าน อยู่ในเตียงนุ่มๆเดิมของตัวเอง อยู่รายล้อมคนที่รัก พี่ว่าเจ๋งที่สุดแล้ว จากกันด้วยดี แล้วก็ไม่มีอะไรติดค้าง
คือถ้าสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าการได้อยู่เหมือนว่าใกล้ใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขารักและเขารู้สึกปลอดภัยและได้ตายอยู่ในบ้านของเขาที่เขารู้สึกคุ้นเคยใช่ป่ะจริงๆแล้วว่ามันก็ไม่ต่างกันนะเพราะอย่างเราเวลาที่ถามว่าอยากเสียที่ไหนเราก็อยากเสียที่บ้านเนาะ ใช่ป่ะอยากอยู่กับคนที่เรารู้สึกเหมือนว่าอะไรนะคุ้นเคย หรือว่าคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเรารู้สึกว่าสัตว์ก็อาจจะมีความที่มันคือไม่ได้ต่างจากเรา